มิจชวนลงทุนทองคำสวัสดีทุกท่านครับผมรองเป็นไทยครับรองผู้กำกับการสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนครบาลนะครับตอนนี้ผมมาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่พื้นที่จังหวัดสระแก้วครับในพื้นที่พิพาทบริเวณหนอง จานหนองหญ้าแก้วของชายแดนไทยกัมพูชาครับผมจริงๆแล้วมีหน้าที่ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในกรุงเทพครับแต่อีกบทบาทหนึ่งผมก็ทำหน้าที่หัวหน้าชุดแอนตี้โดรนของศูนย์โดรนนครบาลเราได้รับการประสานงานให้เดินทางมาช่วยภารกิจให้กับตำรวจตชดตำรวจควบคุมฝูงชนแล้วก็ทหารพรานแล้วก็กองกำลัง บูรพาที่พื้นที่ทัพภาคหนึ่งที่บริเวณสระแก้วตรงนี้ครับตอนนี้ผมก็เลยอยู่ที่สระแก้วภาพและเสียงอาจจะมีการกระตุกแล้วก็สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีแสงสีอาจจะเปลี่ยนไปแต่ก็ยังเป็นรองเป็นไทยคนเดิมที่อยากจะมาไลฟ์รู้ทันมิจให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้ทันมิจฉาชีพไปด้วยกันนะครับเพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันมีวิธีใหม่ วิธีเก่าวิธีที่มันเอาวนมาใช้กับพวกเราทุกวัน วันไหนเราฟังเรื่องนี้ช่วงนี้เรากลัวเรื่องนี้ก่อนหน้านี้เรากลัวเรื่องอายัดบัญชีสักพักมิจฉาชีพมันมาเรื่องใหม่เรื่องโจรสามเหลี่ยมสั่งซื้อของสักพักมันไปเรื่องเรื่องวนกลับไปเป็นเรื่องซื้อทองคำอย่างเงี้ยครับคือมันจะวนอย่างนี้แหละมิจฉาชีพดังนั้นสิ่งสำคัญครับทุกท่านต้องมาดูไลฟ์รู้ทันมิจทุกวันถึงไม่ได้ดูไลฟ์นะครับก็ดูย้อนหลังดูคลิปผมซ้ำๆดูวนดูวนฟังเพลินๆเวลากินข้าวเวลาทำกับข้าวเวลาขับรถเวลาทำอะไรอยู่เนี่ยรับรองว่าท่านจะปลอดภัยจากมิจฉาชีพไปได้เยอะเลยมันคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราเองครับสำหรับวันนี้ครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับรู้ทันมิจเรื่องของมิจลงทุนทองคำนะครับเคยไหมครับทุกท่านลองตั้งฟังเพลินๆนะแล้วก็ถามตัวเองนะว่าระหว่างที่เรากำลัง นั่งเพลินๆอยู่ อยู่ดีๆนะครับก็มีโฆษณาฟีดขึ้นมาว่า เอ้ย ชวนลงทุนทองคำได้ผลดีได้กำไรดีได้ค่าตอบแทนดีนะครับทุกท่านอาจจะตกใจว่า เอ๊ะมันมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับแล้วก็เลยทำให้เราเนี่ยตัดสินใจ ทักไปทักไปแล้วก็พอทักไปเท่านั้นแหละก็เจอมิจฉาชีพครับ เพจที่ผมนำมายกตัวอย่างชื่อเพจนะครับเพจขายทองคำชื่อว่า เอช เอส เอช Gold Future นะครับคือเขามีการยิงโฆษณาครับพอยิงโฆษณาเสร็จเนี่ยมันจะก็จะโผล่ขึ้นมาในมือถือของเราครับในหน้าฟีดที่เราเล่นไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็ตามนะครับมันจะขึ้นโฆษณาเราสักพักพอเราทักไปแล้วครับพอเราพูดคุยกับเขาเราทักเขาไปนะครับ เขาก็จะดึงเราเข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับเข้า ไลน์ ส่วนตัวก่อนพอดึงเข้า ไลน์ ส่วนตัวเสร็จเนี่ย โอ้โอ้โอ้ค้างแล้วเหรอครับตอนนี้ยังค้างไหมครับผมพูดอยู่ไปพักใหญ่เลยเมื่อกี้ จี ดี เน็ต มันโอ้โหมาแล้ว ขึ้น error ละทุกท่านตอนนี้ยังค้างอยู่ไหมครับหรือว่าปกติละ ตอนนี้ปกติไหมครับทุกท่านเมื่อกี้ผมพูดถึงไหนอ่ะ ไม่ดีเลย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนครับทุกท่าน ทุกท่านบอกผมได้ไหม มีใครตอบผมนะ ผมต้องอ่านคอมเมนต์ในมือถือแน่สิ ก่อนที่จะสะดุดก่อนที่จะค้างผมพูดถึงตรงไหนครับ ทุกท่านครับ หรือว่าตอนนี้ก็ค้างอยู่ ผมเข้าไปดูใน ในคอมเมนต์ในไลฟ์ผมดีกว่า เพราะไม่งั้นผมไม่เห็นจริงๆเลยนะ ผมไม่เห็นเลย ขอดู ต้อง ต้องเป็นกัปตันประเทศไทยแล้วมาดูช่องตัวเองนะครับ ถึงจะได้เห็น ทุกท่านเมื่อกี้ผมยังค้างอยู่ไหมครับ ผมเห็นคอมเมนต์ด้วย โอเค ถึงเว็บไซต์ทอง โอเค ปกติค่ะ เห็นแล้ว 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 เขา คือเนี่ยแหละ การอยู่ต่างจังหวัดก็ โอเค เมื่อกี้กระตุกยับเลยค่ะ ดึงเข้าไลน์ โอเค อ่ะ เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่ take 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 ที่หนึ่งนะครับ มา กลับมา take ที่สอง ผมไม่รู้ว่าคลิปย้อนหลังถ้าเราตัด record จะเป็นยังไง take สองนะครับ มิจชวนลงทุนทองคำครับ มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการที่มิจฉาชีพมันหารูปแบบใหม่มาเรื่อยๆ อันเนี้ยมิจฉาชีพมันใช้การซื้อโฆษณา แล้วพอมันซื้อโฆษณาเสร็จเนี่ย มันจะส่งตรงมาถึงมือถือเราเลยครับ การหลอกลวงของมิจฉาชีพเนี่ย ก็คือมันจะขึ้นเพจ อย่างเช่น ราคาทองคำประจำวัน ลงทุนตรงนี้ได้ค่าตอบแทนดีแน่นอนอะไรเงี้ย พอเราเห็นเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะหลงเชื่อ ซึ่งเหยื่อรายนี้นะครับ ที่โดนที่ผมไปดูข้อมูลมาเนี่ย ไปซื้อกับ HsH Gold Future ครับ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเรื่องมันก็เกิดจากการที่นะครับ คนร้ายสร้างเพจ Facebook ปลอมขึ้นมา โดยใช้ชื่อและโลโก้ใกล้เคียงกับบริษัททองคำที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ยิงโฆษณานะครับ พอยิงเสร็จนะครับ คนร้ายเนี่ยก็จะดึงเข้ากลุ่มไลน์นะครับ ดึงเข้ากลุ่มไลน์ ดึงเข้าไลน์ก่อน ก็คือพอทักไปเนี่ย มันจะแบบข้อความมันจะเด้งใน ใน ในฟีดในอะไรหมดเลยนะครับ ว่าสวัสดีค่ะ สนใจ สวัสดีครับ สนใจอะไร แล้วก็มันก็จะให้แอดไลน์ พอเราไลน์คุยเท่านั้นแหละ มันก็จะส่งให้เราคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการนะครับ สร้างความน่าเชื่อถือว่าเป็น ต้องการบริการลูกค้า แล้วก็อ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ สร้างความน่าเชื่อถือนะครับ ว่าเป็นโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ก็คือนายหน้าที่มาทำเรื่องทำธุระให้เราจนเราแบบ เราคิดว่า เอ้ย ถ้าเราแบบทำกับเขาเนี่ย เราก็จะมีคนช่วยเราเนาะ มีคนสนับสนุนเราเป็น coaching แล้วก็ส่งข้อมูลให้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตลาดหลักทรัพย์ก็มี คือทำให้ดูน่าเชื่อถือทุกอย่างนะครับ แต่แต่ก่อนที่เราจะเชื่อ มันจะค่อยๆหยอดเราครับ คือให้เราโอนเงินเล็กๆน้อยๆโอนเงินไปลงทุนไม่ต้องเยอะนะครับอ่า หนึ่งพัน บาทได้ผลตอบแทนเพื่อเปิดพอร์ตอ่า ห้าพัน บาทเปิดพอร์ตปุ๊บแล้วก็ได้เงินกลับมาพัน สองพัน ห้าร้อย พันหนึ่งพอเปิดเป็นหมื่นก็ได้กลับมาอีกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็หลอกให้โอนไปเรื่อยๆแล้วก็เสียเงินกันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับคนที่ถูกหลอกเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกหลอกหมดตัวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมิจฉาชีพเนี่ยมันก็จะใช้วิธีการบอกว่าเฮ้ยคุณถอนผิดวิธีคุณถอนไม่ได้คุณต้องโอนเงินเพิ่มเพื่อไปปลดล็อกตรงเนี้ยมันจะรีดเอาจากเราหมดเลยครับทำกี่ครั้งยิ่งโอนไปเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนกว่าจะสิกว่าจะรู้ตัวก็เสียเงินไปแล้วแล้วก็เอาทันกลับมาไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นนะครับ keyword ในวันนี้ที่ผมอยากให้ทุกท่านรู้เกี่ยวกับมิจชวนลงทุนทองคำผมเชื่อว่าคนเจอเยอะถ้าใครเลื่อน feed มาเจอตรงนี้ฟังตอนนี้นะครับห้ามไปไหนนะครับ keyword ครับในเรื่องของมิจฉาชีพชวนลงทุนทองคำนะครับอย่างแรกเลยเราต้องนึกเสมอครับว่าเราเจอเขาที่ไหน ถ้าเราไปร้านทอง ถ้าเราซื้อกับร้านทองที่เรารู้จักร้านที่เราเคยเจออันเนี้ย ไม่ค่อยน่ากลัวไม่ค่อยน่ากลัวเพราะเรารู้จักเราสามารถแจ้งความได้ถ้าเขาถ้าเขาเชิดเงินเราเลยก็ตามแต่ถ้าที่มาของการเจอเขาครับ เราเจอเขาบนโลกอินเทอร์เน็ต หรือบนโลกออนไลน์ เจอแบบนี้เมื่อไหร่นะครับให้รู้เลยว่าคุณมีโอกาสเจอมิจฉาชีพแล้วจำไว้นะครับ เจอการลงทุนทองคำ keyword แรกนะครับเจอการลงทุนทองคำบนโลกออนไลน์ อันเนี้ยท่านต้องเอ๊ะแล้วต้องรู้สึกว่าเฮ้ยจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านี่ keyword ที่หนึ่งนะครับ สองครับ ชวน add ไลน์คุยกับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ อ่า ชวน add ไลน์คุยกับเจ้าที่ผู้ให้บริการอันเนี้ยมันจะสร้างความน่าเชื่อถือหว่านล้อมให้เราหลงเชื่อให้เราแบบคิดว่าโอ้โหเขาเป็นบริษัทใหญ่มีผู้เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการจริงๆนะครับหนึ่งนะครับเจอการลงทุนทองคำบนโลกออนไลน์อันเนี้ยเอ๊ะไว้ก่อนอันดับแรกสองให้ add ไลน์เพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการนะครับ สามนะครับ เริ่มให้โอนเงินเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเปิดพอร์ตแล้วก็ได้ผลตอบแทนไวมากๆนะครับได้ผลตอบแทนเลยเนี่ย อันเนี้ย สามสิ่งเนี้ยมิจฉาชีพแน่นอนเพราะถ้าเมื่อใดก็ตามที่ท่านลงทุนกับเขาต่อไปเรื่อยๆเงินท่านจะหมดบัญชีแน่นอนครับท่านจะเจอมิจฉาชีพหลอก จำได้ไหมครับ keyword ให้ไว้สามอย่างในเรื่องของมิจฉาชีพชวนลงทุนทองคำทุกคนทุกคนฟังแล้วก็อาจจะพึมพำกับตัวเองตามนะครับพึมพำกับตัวเองตามได้หนึ่งเจอการลงทุนทองคำในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเจอทางเพจ Facebook ทาง TikTok มีคนชวนเรามาไม่เคยเจอหน้าสักครั้งแต่ว่าชวนลงทุนแล้วนะครับ เจอการลงทุนออนไลน์บนเจอการลงทุนทองคำบนโลกออนไลน์ อันนี้คือ keyword แรกที่ต้องจำไว้ สอง นะครับ ให้ add ไลน์คุยกับเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการหรือเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ อันเนี้ยก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือของคนร้ายละ สาม ให้โอนเงินเพื่อเปิดพอร์ต แล้วก็ได้ผลตอบแทนรวดเร็วนะครับ มันผิดปกติครับ การลงทุนมันโอ้โหกว่าจะได้ผลตอบแทนมันไม่มีทางว่าได้ไวหรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ไวเมื่อไหร่นะ แล้วยิ่งต้องลงเพิ่มเมื่อไหร่นะ ท่านเจอมิจฉาชีพแล้ว สามอย่างนะครับที่ฝากไว้ หนึ่ง นะครับ เจอการลงทุนทองคำบนโลกออนไลน์ สอง ให้ add ไลน์คุยกับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ให้บริการ สาม ให้โอนเงินเพื่อเปิดพอร์ต และได้รับผลตอบแทน อย่างรวดเร็ว และต้องโอนเงินเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากขึ้น เจอสามสิ่งนี้เมื่อไหร่ ท่านเจอมิจฉาชีพในเรื่องของลงทุนทองคำนะครับ ก็หวังว่าจะได้เป็น keyword เอาไว้นะ เพราะว่าเรื่องนี้มีคนเพิ่งถูกหลอกเลย ผมเข้าไปดูในระบบไทย Police ออนไลน์เนี่ย มีคนเพิ่งเพิ่งถูกหลอกไปสดสดร้อนๆนะครับ ไม่ไม่ได้นานเท่าไหร่เลยนะครับ เพิ่งโดนไปเลย โอเคอ๋อระบบมันผมมัน log out ไปแล้ว แต่นั่นแหละครับ ก็เลยมาเตือนภัยทุกท่านว่า มิจชวนลงทุนทองคำตอนนี้เริ่มกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ขอจิบน้ำหน่อยนะครับ ตอนนี้ไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ค้างใช่ไหมครับในจอ แต่ในจอบนจอผมมันก็เหมือนค้างเห็นไหมทุกท่าน ทุกท่านเห็นคอมเมนต์ไหมว่าว่าคอมเมนต์ที่อยู่บนจอเนี่ย มันค้าง แต่เสียงเสียงผมมาปกติใช่ไหมครับ คือ อ่านคอมเมนต์ทุกท่านหน่อย ผมอยากเห็นคอมเมนต์ โอเค ทักทายทุกท่านนะครับ พอดีบนจอเดี๋ยวมันค้างผมเลยขอทักทายทุกท่านผ่านผ่านมือถือแล้วกันนะ เคยเจอคุณอ่างเปาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ชวนให้จ่ายเงินเพื่อถอนเงินเราไม่เชื่อเลยไม่ทำอะไร ใช่เลยครับ ตอนนี้ครับมีหลายคนที่ถูกหลอก แล้วก็ช่วงนี้สินเชื่อ สินเชื่อระบาดหนัก สินเชื่อมิจฉาชีพนะครับ สินเชื่อเถื่อน ไปขอกู้ขออะไรไม่ได้เงินแถมโดนเอาข้อมูลส่วนตัวไปแล้วมาข่มขู่เราด้วย จะบอกให้เราต้องจ่าย จะบอกให้เราต้องจ่ายเงินให้เราต้องทำนั่นทำนี่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขู่ว่าจะภาพเราไปประจานไปโพสต์เฟซอย่างเงี้ยครับ ถ้าเจอนะ ถ้าเจอก่อนก่อนอื่นเลย ถ้าเจอสินเชื่อพวกเนี้ยอย่าไปยุ่งเกี่ยวเลยนะครับ แต่ถ้าใครพลาดไปแล้วเนี่ย เจอมันข่มขู่ก็ไม่ต้องกลัวครับ บล็อกมันเลิกกลัวไปประมาณเดือนสองเดือนเดี๋ยวมันหายไปเอง เพราะว่ามิจฉาชีพอ่ะมันก็ร้อนเงิน ถ้ามันรู้ว่าเราไม่กลัวติดต่อเราไม่ได้เนี่ยมันก็หายไปเองครับ ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ อ๋อคุณเอสบอก take สองไม่ค้างค่ะผ่านฉลุยใช่ไหมครับ เมื่อกี้ take สองไวมาก คุณอรไทยโดนไป คุณยุพาพรสวัสดีนะครับ คุณอ่างเปาดีใจที่ฟังห้องนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติม คุณน้องหนูโดนชักชวนเทรดหุ้นเทรดทองคำเหมือนกันค่ะ โดนไป เก้าแสน กว่าหมดตัวเลยค่ะ คุณน้องหนูไปแจ้งความ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วใช่ไหมครับ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง แล้วก็ ไปติดตาม ที่สถานีตำรวจนะ คอยไล่เส้นเงินครับ มันจะมีเส้นเงินอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไล่เส้นเงินว่าเงินเรามันไปอยู่ไหนบ้าง มันไปถึงไหนบ้าง แล้วก็พูดคุยกับร้อยเวร มีอะไรให้ช่วยบ้าง สามารถให้เดินเรื่องเอกสารทางธนาคารได้ไหม เดี๋ยวเดินเองก็ได้นะครับ เราจะได้แบบมีโอกาสได้เงินคืนมากขึ้นนะครับ ก็ช่วยทำงานกับร้อยเวรได้นะครับ แล้วก็พยายามติดต่อบัญชีม้าให้ได้ ร้อยเวรจะออกหมายเรียกบัญชีม้าให้ ซึ่งร้อยเวรเนี่ยสามารถดูชื่อที่อยู่เบอร์โทรของบัญชีม้าได้ อาจจะลองพยายามติดต่อเข้าไปดูเผื่อบัญชีม้าเนี่ยอาจจะเป็นบัญชีที่ถูกหลอกมาเหมือนกัน แล้วเงินมันถูกอายัดเขาอาจจะยินดีคืนให้เรานะครับ อาจจะต้องลองทำดูนะครับ แม่ตั้งชื่อน้อยหน่ารองผู้กำกับค่ะ หมายถึงผมใช่ไหม ใช่ครับ คุณเจี๊ยบสวัสดีนะครับ ดีใจที่ได้ฟัง เพราะเราไม่เคยเล่นคริปโตอยู่แล้ว ปกติค่ะ จอไม่ค้างนะครับ อย่ายอมแพ้นะคะ คุณน้องหนู แจ้งความแล้วเรื่องเงียบค่ะ เดินต่อ คุณวสุพัฒน์โดนชวนลงทุนบิตคอยน์แต่รู้ทันมันด่าเราหนักเลยค่ะ ทุกท่านครับ มุกการเช็คว่าคนนี้คือมิจฉาชีพหรือเปล่า ขอเบอร์โทรศัพท์ครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ ผม ผมได้ฟังเหตุผลแปลกๆที่มิจฉาชีพมัน มันตอบกับทุกท่านเวลาขอเบอร์ แล้วมันไม่ให้เนี่ย มีคนนึงทักมาบอกว่า มันบอกว่าอะไรนะ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรเงี้ย คือแบบมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ คือแบบมิจฉาชีพมันไปไม่เป็นเลยครับ ถ้าเราถามขอเบอร์โทรศัพท์มันนะ เพราะว่ามิจฉาชีพคนที่มันนั่งทักหาเราผ่าน TikTok เนี่ย มันนั่งอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ มันไม่ได้อยู่เมืองไทย แล้วมันไม่ค่อยกล้าให้เบอร์ด้วย เพราะเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันถูกล็อก มันเปิดยาก มันต้องเปิดเป็นชื่อเราเองนะครับ ไอ้เบอร์ที่มันกว้านซื้อมาเนี่ย เพราะฉะนั้นเบอร์มันอ่ะมันไม่กล้าให้เท่าไหร่ เพราะมันกลัวว่าถ้ามันให้แล้วเราเก็บเบอร์มันไว้เนี่ย เวลา เวลาที่เราจับมันได้ว่าคือมิจฉาชีพแล้วเรา report เบอร์มันเนี่ย เบอร์มันจะถูกปิดครับ มันต้องไปสร้างใหม่ มันเดือดร้อน ดังนั้นมิจฉาชีพมันจะไม่ค่อยให้เบอร์โทรศัพท์หรอกครับ เทคนิคนะครับ ก็หาขอเบอร์โทรศัพท์มิจฉาชีพเนี่ยได้ผล <coughs> ได้ผลดีมากๆนะครับ ใช่ไหม นี่แม่ตั้งชื่อได้นะ F เอฟ ซี จาก พิจิตรค่ะ สวัสดีนะครับ คุณน้อยหนา อ๋อ <laughs> เถอะนึกว่าใครน้อยหนานี่เอง <laughs> ขอบคุณนะครับ เข้าไปดูโปรไฟล์อ๋อรู้เลย สบายดีนะ ไม่ ไม่ เดี๋ยวถ้ากลับไปเผื่อได้เจอกันนะครับ คุณช็อกโก้แคท สวัสดีนะครับ ถ้ารู้แล้วว่าเส้นเงินนี้เป็นของเรายังมีเงินอยู่บัญชีม้ายอมคืนให้ แต่ธนาคารแจ้งว่ามีการอายัดซ้อน อ๋อ มีเงินอยู่แต่ธนาคารแจ้งว่ามีการอายัดซ้อน เราก็อาจจะต้องให้ตำรวจตำตำรวจทำเรื่องไปก่อนนะครับ ให้ตำรวจลองทำเรื่องไปที่ธนาคารแล้วธนาคารเนี่ยจะทำยังไง แจ้งอายัดซ้อนมีเท่าไหร่ก็ต้องรวมกันครับ สมมุติมีคนแจ้งอายัดเข้ามาห้าคน นะครับ ก็โอเคเงินอายัดได้เท่าไหร่เราก็ตกลงกันแล้วก็เฉลี่ยคืนกันได้นะครับ อันเนี้ยมันก็เป็นขั้นตอนของกระบวนการ แต่ว่าถ้าไม่มีใครแจ้งอายัดมาแล้วเราทำเรื่องไปก่อนแล้วเราได้กลับมาเนี่ย อันนี้ก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับ ผมอยู่เกาหลีติดต่อติดตามท่านตลอดครับ คุณอรรถพล ขอบคุณครับ คุณอรรถพล คุณอรรถพลอยู่เกาหลีต้อง อ่าระวังด้วยนะครับ มิจฉาชีพเนี่ยมัน มันชอบอาศัยคนไทย เขาเรียกว่าพอคนไทยไปอยู่ต่างประเทศจะจะมีความเหงาครับ มิจฉาชีพมันก็ชอบอาศัยความเหงานี่แหละ ในการหลอกลวงให้คน ตกเป็นเหยื่อนะครับ ให้คนหลงเชื่อแล้วก็ ชวนคุยแล้วก็ชวนไปลงทุนอย่าไปหลงเชื่อเลยนะครับ ถ้าโอนเข้าบัญชีแบบสแกน True Wallet จะตามบัญชีมายากไหมคะ มีคนตามแล้วได้คืนนะครับ เพราะว่าบัญชี True Wallet เนี่ยมันก็จะต้องมีการโอนเงินออกไปหรือถอนเงินออกไปเนี่ยโอนไปบัญชีไหนเราต้องไล่เส้นเงิน โดยให้ร้อยเวรเนี่ยทำเอกสารไปยัง True Money นะครับ เพื่อขอขอขอเงินนะครับ อืมโดนหลอกจริงๆด้วยคุณอรรถพลคุณอรรถพลแจ้งความหรือยังครับ ให้คนที่เมืองไทยแจ้งให้หรือยังครับ คุณนภาวานราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกท่าน ราตรีสวัสดิ์นะครับ คุณนภาวาน คุณตุ๊กกี้หนูโอนไปแล้ว โอนไปแล้วต้องแจ้งความนะ คุณอ้อ สวัสดีนะครับ ทุก อี พี ที่ท่านเตือน มีประโยชน์ทุก อี พี โดยเฉพาะ อี พี ที่สิบหมดตัวเพราะบัญชีม้าใช่ไหมครับ บางคนเป็นบัญชีม้าเนี่ยโดนเยอะเลยนะครับ คุณทิพย์บอก สวัสดีค่ะท่านรองวันนี้มาช้าสัญญาณไม่เตือน แต่ก็มาแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณที่ตามเข้ามานะครับ คุณทิพย์ ใครที่โดนแล้วเนี่ยต้องไปแจ้งความนะ ถ้าโอนไปแล้วเป็นบัญชีที่โอนไป ถ้าเราเป็นคนโอนอ่ะเราไม่ค่อยเดือดร้อน เพราะว่ามิจฉาชีพมัน คนแจ้งอายัดเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่รับเงินโอนครับ จะถึงจะถูกอายัด แต่ถ้าเราเป็นคนโอนเนี่ยเราไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ เราเดือดร้อนเพราะเราเสียเงินอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ นะครับ ทุกท่าน คุณ เอส ที สวัสดีครับ หมอพี่ไก่ก้อย สวัสดีนะครับ สมดุลชีวิต ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้ได้เข้ามาฟังทัน ขอบคุณเช่นกันนะครับ คุณช็อกโกแคท คุณจุ้ง นาน นานจะได้คืนเหรอคะ หมายถึงว่าถ้านานใช่ไหมครับ คือมันต้อง มันต้องตามเรื่องอะครับ มันต้องตามเรื่อง มันต้อง เอ่อ เรียกว่าตามทุกเดือน แล้วก็เหนื่อยหน่อย เหนื่อยหน่อย แต่ว่าสุดท้ายอะ อายัดเงินอะมันอายัดทัน แต่ว่าถ้ามัน มันแบบมีผู้เสียหายหลายราย มันต้องโต้แย้งกรรมสิทธิ์กัน ดังนั้น มันต้องถูกการรวมว่าผู้เสียหายมีกี่ราย แล้วก็จะได้เอาเงินคืน เพราะว่าตอนนี้อายัดเงินมันไวนะครับ ไวมากๆ ไวจนธนาคารแห่งประเทศไทยโดน โดน โดน โดนกระแสสังคมกดดันว่าต้อง อย่าอายัดคนเยอะอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆอ่ะมันดีนะมาตรการเนี่ยมันช่วยให้คนที่ ที่ถูก ที่ถูกอ่าเขาเรียกว่าถูกมิจฉาชีพหลอกยังมีโอกาสได้เงินคืนเพราะการอายัดได้ไวนะครับผมยังงงเลยว่าดราม่าเยอะๆเนี่ยสงสัยพวกมิจฉาชีพมันมาปั่น นะครับมีมันมีคนเดือดร้อนจริงๆก็มีแต่มิจฉาชีพมาปั่นก็มี นะครับ อืมอ๋อดีมากไหมค่ะเลิกเล่นหวยออนไลน์เพราะเจอไลฟ์สดท่านลองเตือนเลยค่ะดีแล้วครับช่วงนี้อย่าเดี๋ยวไปโดนเป็นบัญชีม้าเดือดร้อนเลยนะคือหลายคนเนี่ยสุดท้ายรับเงินเดือนไม่ได้อะไรไม่ได้เดือดร้อนมากๆนะครับ ติดตามจากคลิปค่ะคุณหมอ ไก่พี่ก้อยสมดุลชีวิตสวัสดีนะครับ หมูน้อยตัวเล็กพักผ่อนก่อนเลยค่ะ โอเคคุณตำรวจพยายามไลฟ์ทุกวันค่ะแต่บางวันไม่ว่างจริงๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ อ๋อ พี จี Mall แล้วมันเปลี่ยนเป็น ที เจ Max นี่แหละมันเปลี่ยนหลายชื่ออย่างไอ้เรื่องลงทุนทองคำเนี่ยที่คนโดนเนี่ยก็ เอช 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 Go Future นะครับ เนี่ยถ้าผม search ถ้าผม search ในใน อ่า Google เอ้ยในในในบ้านฟ้าครับ ถ้าผมลอง search คำว่าลงทุนทองคำเนี่ยผมว่ามันต้องขึ้นมาเยอะๆแน่เลยเพจมิจฉาชีพเนี่ย มันซื้อโฆษณาครับทุกท่านมิจฉาชีพแบบมันจะซื้อโฆษณาแล้วมันจะเด้งขึ้นมาให้เราดู นะครับ เดี๋ยวผมลองดูมันขึ้นไหม อืม หาวซะงั้น เพลียเหมือนกันนะครับวันนี้ ทุกท่าน อืมไม่ขึ้นไม่ขึ้นแต่ก็ แต่เดี๋ยวสักพักมันคงขึ้นแหละครับเพราะว่า เวลาเรา search พวกนี้นะมันชอบขึ้นโฆษณามาให้ทีหลังนะครับ โอเค มาพูดคุยกับทุกท่านบ้างดีกว่า มาทักทายพอไม่เห็นคอมเมนต์ก็เลยไม่รู้จะทักทายอะไรกันเลย แจ้งไปแล้วกำลังตามเรื่องอยู่ค่ะต้องรออีกนานไหมคุณก้อยตามเรื่องทุกเดือนครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตามให้แบบมีความคืบหน้าด้วยนะอย่างเช่นมีการออกบัญชีม้าไหมได้คุยกับบัญชีม้าบ้างหรือยังตามเส้นเงินไปถึงไหนแล้วขอดูข้อมูลบ้างได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคือต้องคุยกับร้อยเวรต้องมีการสื่อสารกันนะสื่อสารกันไม่ใช่แค่แบบว่ากำลังทำเรื่องอยู่ครับต้องรอต้องรออย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นต้องมีการสื่อสารกันนะครับ ไปหลายห้องเลยรบกวนอ่านแชทหนูหน่อยนะคะนอนไม่หลับมันคาใจค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ คุณพลอย คุณพลอยคุณพลอยมีมีเรื่องอะไรครับคุณพลอย ครับแหม ดูสิ นอนไม่หลับมันคาใจด้วยนะ ไม่เห็น แจ้งความสามเดือนแล้วยังเงียบอยู่เลยค่ะ ต้องตามเรื่องนะคุณแอน คุณยายน้อยชอบดื่มชาเขียวสวัสดีนะครับ คุณหน่อยสวัสดีครับ บัญชีม้าปิดไปแล้ว อายุไม่สนใจ อายัดก็ไม่สนใจ อ๋อ พอดีเราปิดบัญชีม้าไปแล้วนะครับ ออกหมายสองครั้งแล้วค่ะเงียบคุณการ ออกหมายแล้วก็เตรียมเตรียมออกหมายจับนะครับ ก็ช่วงนี้บัญชีม้าโดนกวาดล้างเยอะมากๆนะครับ ก็อาจจะมีหลายคนต้องถูกจับเพราะกลายเป็นบัญชีม้าก็ได้นะครับ คุณวสุพัฒน์โอเค โอเคครับ ผมว่า จึงดึกแล้ววันนี้ต้องนอน เมื่อวานผมแบบตอนแรกจะไลฟ์แล้วผมไม่ไหวผมน็อกไปเลยนะครับ เพราะว่าออกไปทำภารกิจทั้งวัน แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากป่วย ยิ่งมาทำภารกิจอย่างเงี้ยไม่อยากป่วย วันแรกวันเดินทางมาวันแรกเอากว่าจะได้กว่าจะนอนนะวันนั้นโทรมมากๆ วันนี้ดีขึ้นมาแล้วครับ ก็คิดว่าไลฟ์มาเนี่ยน่าจะ ได้เวลาพอสมควรแล้ว คือผมอยากไลฟ์ทุกวันเลยครับ ผมอยากไม่อยากขาดสักวัน เพราะว่าอยากจะอัปเดต กลโกงมิจฉาชีพที่มันหลอกคนได้ในทุกวันจริงๆ มันก็ยังหลอกคนได้อยู่ทุกวันจริงๆนะมิจฉาชีพ คือ คือพวกเราคนที่ถูกมิจฉาชีพหลอกอ่ะ ไม่ใช่คนรู้ ไม่ใช่คนโง่นะ ไม่ใช่คนที่ไม่มีความรู้นะครับ คนที่ถูกหลอกเนี่ย คนเก่ง คนฉลาด อาชีพไหนก็ตามถูกหลอกกันหมด แต่สิ่งเดียวก็คือเรารู้ไม่ทันและเราไม่ทันระวังตัวนะครับ ซึ่งไลฟ์รู้ทันมิตรเนี่ย ผมทำเพื่อให้ทุกท่านได้ เอ๊ะ สักวันหนึ่งท่านดูคลิปนี้ครั้งหนึ่งหรือดูไลฟ์ครั้งหนึ่งเนี่ย ในทุกวันเนี่ย เชื่อไหมว่าภูมิคุ้มกันท่านจะสูงขึ้นเรื่อยๆ จริงไหมครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าหลังจากที่ผมทำไลฟ์มาเนี่ย หลายๆท่านบอกรู้ทันละ เจอแบบนี้เนี่ย รู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ ทักมาแบบนี้รู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ เจอชวนลงทุนแบบนี้ เจอเพจสินเชื่อแบบนี้ เจอทองคำ เจอร้าน พี เจ มกอด คือ คือผมว่าตอนเนี้ยทุกท่านหลายคนน่ะ ก่อนจะลงทุนอะไร ก่อนจะเข้าไปทำอะไร ทุกท่านจะนึกถึงผมก่อน ถ้า ถ้าใครที่ดูช่องผมบ่อยๆ จะนึกถึงแล้วอาจจะแบบ เอ๊ะ มานั่งดู มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันที่เราโดยไม่รู้ตัวครับ ผมนั่งนึกก็เหมือนสมัยผมเป็นเด็ก อ่า คุณ คุณครู คุณครูบอก คุณครูบอก ก่อนจะข้ามถนนให้มองซ้ายมองขวาก่อนถึงจะข้ามได้อย่างเงี้ยครับ เราก็จำแล้วเราก็ก่อนข้ามถนนทุกครั้งเราก็จะมองซ้ายและมองขวา แต่ถ้าวันไหนเรารีบเราอาจจะวิ่งอย่างเงี้ย เราก็เลยโดนชนอะไรเงี้ยครับ คือ คือการถูกเตือนสติทุกวันเนี่ยมันทำให้เรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราอาจจะรอด ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่นะ เราก็จะโดนทันที ดังนั้นต้องหมั่นเตือน หมั่นฟัง หมั่นอัพ <coughs> หมั่นอัปเดตความรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สรุปส่งท้ายก่อนปิดคลิปนี้ครับ รู้ทันมิจ อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ครับ มิจชวนลงทุนทองคำ มิจฉาชีพครับ เรื่องการใช้โฆษณาเข้ามาในโซเชียลต่างๆ ในเพจ ใน Facebook ใน TikTok ในอะไรก็ตามที่เรานั่งไถมือถืออยู่เนี่ย มันก็ขึ้นโฆษณาว่าอยากลงทุนทองคำ คลิกเลย ทักเลยนะครับ ราคาทองคำกำลังดี พอกดเข้าไปปึ้งนะครับ มันก็มีระบบบอทของมันเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สนใจลงทุนไหมคะ สนใจทองคำไหม ก็ให้ add ไลน์ พอ add ไลน์เจอผู้เชี่ยวชาญ ชวนเราคุย ชวนคุยไปคุยมานะครับ ชวนเราเปิดพอร์ตจนได้ พอเราเปิดพอร์ตในช่วงแรกได้เงินอย่างดีเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้เงินมากขึ้น ก็ลงทุนเพิ่ม สุดท้ายโอนจนหมดตัว เงินก็ไม่พอ จะถอนเงินก็ไม่ได้ ต้องไปยืมคนอื่นมาโปะอีก เพื่อจะถอน สุดท้ายก็ยังถอนไม่ได้อยู่ดี รู้ตัวอีกทีสายไปแล้ว เป็นมิจฉาชีพมาหลอกเขาครับ เราครับ ดังนั้น keyword ที่ทิ้งไว้ให้ สาม อย่างก่อนนอน เจอการลงทุนทองคำบนโลกออนไลน์ เน้นย้ำนะครับ เจอการลงทุนทองคำบนโลกออนไลน์ ให้ add ไลน์เพื่อคุยกับเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ให้บริการ ให้เปิดพอร์ตเพื่อลงทุนได้ผลตอบแทนรวดเร็ว และให้โอนเงินเพิ่มเพื่อได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้น ถ้าท่านเจอแบบนี้เมื่อไหร่ มิจฉาชีพแน่นอน จำไว้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้ keyword กลับไป แล้วก็จะรู้สึกปลอดภัยจากการเจอมิจฉาชีพในรูปแบบนี้นะครับ ก็คิดว่าวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อน เพราะพรุ่งนี้ก็ยังมีภารกิจอีกหลายอย่างนะครับ ตอนนี้อยู่สระแก้วอยู่ครับ ทุกท่านอาจจะเข้ามาเห็นแล้วก็บรรยากาศทำไมมันมืดจัง ทำไมมันอย่างนี้ คือ คือผมรู้สึกว่าแสงไฟมัน มันสว่างไป ผมอยากได้บรรยากาศอย่างเงี้ย ทุกท่านจะได้โฟกัสที่ผม อย่าโฟกัสที่เสื้อด้านหลัง หรือโฟกัสที่อะไรก็ตามนะครับ ผม ผมอยากให้ทุกท่านมานั่งฟังไลฟ์รู้ทันมิจทุกวัน แล้วก็ได้ประโยชน์กลับไปนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่เข้ามาช่วยผมอย่างเดียวครับ สุดท้ายช่วยกดติดตาม ใครที่มาเจอกันเป็นครั้งแรกกด follow กดติดตามไว้นะครับ กดติดตามเลยท่านไม่เสียใจแน่นอน ท่านผมไม่ได้ต้องการอะไรจากท่านเลย ผมต้องการให้ท่านรอดจากมิจฉาชีพเท่านั้นเองนะครับ กดติดตามไว้ แล้วถ้าจะดีมากๆนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์คลิปต่างๆ ผมเห็นทุกท่านน่ารักมากๆเลยอ่ะ แบบไล่คอมเมนต์แบบผมตอบไม่ไหวนะ ผม ผมไปนั่งคอมเมนต์ตอบไม่ไหว แต่ทุกท่านก็นั่งคอมเมนต์ขอบคุณครับ ท่านรองขอบคุณค่ะ คลิปมีประโยชน์มากเลย บางท่านช่วยตอบคำถามคนอื่นด้วย บางท่านช่วยด่ามิจฉาชีพที่มันมาคอมเมนต์ใน ในของผมด้วยว่าแบบ <laughs> มีคนหนึ่งบอกว่าลบข้อความเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากถูกสาป ผมแบบอ่านแล้วผมยิ้มเลยบอกทุกท่านน่ารักมากๆนะครับ ก็ช่วยกันคอมเมนต์ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันรีโพสต์คลิป มันจะทำให้คลิปของเราที่เราทำมาเนี่ย มันช่วยคนได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องฝากทุกท่านด้วยนะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะครับ TikTok YouTube Facebook Instagram ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนะครับก็จะมีคลิปที่เป็นประโยชน์ให้ทุกท่านนะครับมาดูในทุกๆวันเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับอาจจะกระตุกไปบ้างช่วงแรกแสงอาจจะดูแปลกตาไปบ้างก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะผมเองก็สัญญาว่าจะดูแลตัวเองให้ดีทำงานอย่างปลอดภัยแล้วก็ไม่ประมาทในการพาทีมมาปฏิบัติการที่ชายแดนครั้งนี้นะครับก็หวังว่า คือความเป็นตำรวจเนาะได้ทำเพื่อชาติได้ทำเพื่อประชาชนมันคือความภูมิใจสูงสุดของอาชีพนี้แล้วล่ะก็ผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่โชคดีที่ได้ทำงานอยู่ในพื้นที่แบบนี้แล้วก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้ได้ทำงานก็ต้องขอบคุณทุกท่านแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันเสมอมาขอบคุณนะครับคืนนี้อย่านอนดึกกันนะครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์แล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับทุกท่านครับ Good night นะครับฝันดีนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านครับไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะปิดไลฟ์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวหาวิธีก่อน อาจจะต้องใช้ TikTok ช่วยในการ ใช้มือถือช่วยในการปิดไลฟ์นะครับเพราะว่า ถ้า ถ้ากดไลฟ์เองเนี่ยจากไอ้ตรงตรงคอมตอนนี้มันค้างไปแล้วมันกดไม่ได้ยังดีที่ยังมีเสียงและภาพไปหาทุกท่าน นะครับ ผมกดนี้ก่อน โอเคกด go live ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับทุกท่าน